การที่เราได้สมาทานศีล หรือเราจะต้องปฏิบัติเรื่องของสมาธิ ทำไมเราจะต้องมาปฏิบัติสมาธิ ในสมาธิปัจจุบันนี้ของเรามีหรือเปล่า ในสมาธินี่คือความตั้งใจมั่น ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะพวกเราก็มีสติสมาธิกันอยู่ นะพอสมควร แต่เป็นสติสมาธิในการ ประกอบการงาน หรือถ้าเป็นวัยเรียนก็ต้องอาศัย สติสมาธิในการศึกษาเราเรียน นะถ้าสติสมาธิสั้น ก็จะเรียนรู้อะไรที่มันต่อเนื่องไม่ได้ นี่ในส่วนของการศึกษาการรับรู้ ในการทำการงานถ้าเราไม่มีสติ ก็ทำการงานสิ่งนั้นไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ทุกวันนี้พวกเราเรามีสติสมาธิได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าสติสมาธิ ที่เป็นอยู่ที่มีอยู่แล้วเนี่ย นะไม่เพียงพอ นะต่อการที่จะให้เข้าใจ ในเรื่องของธรรมะ แม้ว่าจะมีความเกิดดับก็ตามเมื่อเรามีอารมณ์ที่เข้ามาเนี่ยมีความพอใจไม่พอใจ มีความเกิดดับไป นะ จิตก็เข้ามาอยู่ในความเป็นกลาง แต่เมื่อมีอารมณ์มาอีกจิตก็จะวิ่งไปอีก เมื่อหมดแล้วจิตก็กลับเข้ามาในความเป็นกลาง ตรงที่จิตอยู่เป็นความเป็นกลางเนี่ย จึง อยู่ได้น้อยมากหรือความสงบ ตรงนี้น้อยมาก นะไม่เพียงพอแต่ความเข้าใจ ในความเป็นจริง ของสังขาร คำว่าสังขารนั้นแปลว่าสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่ง รูปสังขารนามสังขาร รูปสังขารก็จะแบ่งเป็นว่า รูป ที่มีวิญญาณครองกับรูปไม่มีวิญญาณครอง ต้นไม้ภูเขาแม่น้ำ ตึกรามบ้านช่องนี้เป็นรูปเหมือนกัน แต่ไม่มีจิตวิญญาณเข้าไปยึดครองไว้ รูปคนรูปสัตว์ อันนี้มีวิญญาณ เข้ามายึดครองไว้ นี่ว่ารูป รูปทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยทั้งเป็นรูปภายนอกภายนอกเป็นวัตถุสิ่งของต่างๆหรือรูปภายในร่างกายของเราเองนี่ นะ มีลักษณะที่เป็นสามัญลักษณะ คือเป็นอนิจจตาความไม่เที่ยง ทุกขตาเป็นทุกข์อนัตตาความไม่มีตัวไม่มีตน เป็นสามัญ ลักษณะที่เหมือนกันหมด แต่ว่า จิตเนี่ย ไม่มีปัญญาที่จะมารู้ตรงนี้ได้ เพราะว่าสมาธิ ไม่ตั้งมั่น สติไม่อยู่กับปัจจุบัน เราจึงต้องมาฝึก นะฝึกจิตเนี่ย เพราะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมจะนำสุขมาให้จิตตังทันตังสุขาวหัง นะจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมจะนำความสุขมาให้ ถ้าจิตที่ไม่ได้ฝึกก็จะนำความทุกข์มาให้ นะเป็นขบวนการ อย่างหนึ่งของปัจจัยการ สิบสอง ที่ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทาน เกิดภพเกิดชาติเกิดชราเกิดความทุกข์เนี่ย มันก็เป็นขบวนการในทางด้านจิตใจ ถ้าจิตมีความหลงก็มีขบวนการไปอย่างหนึ่ง ถ้าจิตมีความรู้ ก็จะเป็นลักษณะที่เกิดปัญญาละอุปทานละตัณหาได้ความทุกข์ก็ไม่เกิด พวกเราเนี่ยทุกคนปรารถนาความสุข ไม่ต้องการความทุกข์ นะ ไม่ต้องการความทุกข์ใจปรารถนาความสุข แต่ว่าความสุขความทุกข์นี้มีเหตุ เป็นแดนเกิด เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยแล้ว นะสุขทุกข์ก็ดับไป พระพุทธเจ้าเทศสอน นะพระสัจจิเถระ เทศสอนพระสารีบุตรพระสารีบุตรก็เข้าใจโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดแต่เหตุ แต่ปัจจัยเท่านั้นแหละ ไม่มีตัวตนที่แท้จริงจิตท่านก็มี สติมีปัญญารู้แจ้งกันมา เมื่อถึงวันมาฆปุรณมีนี่พระพุทธเจ้าจึงสอน นั่นเป็น ภาพกว้างๆเลยว่าการละบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นั่นรวมหมด นี่เป็นเรื่องของศีลสมาธิและก็ปัญญา สิ่งใดที่เป็นบาปสิ่งนั้นก็ไม่ไม่เป็นศีลนะ เมื่อเราละบาปอะไรได้ก็เป็นศีลในตัว คือมีความสงบนั่นเอง ความสงบใจขึ้นมา เมื่อความสงบใจเกิดขึ้น ขึ้นมาได้ นะ ความสงบใจเกิดขึ้นมาได้นี่ก็เป็นศีล ละบาปทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเป็นบาปเราละอะไรไม่ดีเราละนั่นเป็นศีล จะบัญญัติออกมาก็พุทธบัญญัติของพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อในปาฏิโมกข์ ในนอกปาฏิโมกข์ก็มากมากกว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดอีก นะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นศีลของพระเลยนะ เตียงต่างกั้งตั้งไว้ในกลางแจ้งไว้ภิกษุเห็นแล้วไม่เก็บก็เป็นอาบัติทุกกฎ นะ จะหลีกไปจากอาวาสต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยดูแลไม่ทำไม่เอื้อเฟื้อเป็นทุกกฎนะมากมายเลย ในเรื่องของเสนาสนะในเรื่อง การ ศึกษาในในพระวินัยแต่ละข้อเนี่ย แต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของศีล ของโยมก็เหมือนกันอะไรที่มัน ไม่ดีไม่งามก็เรียกว่าเป็นบาปก็ต้องพาขันละ เมื่อละได้ก็เป็นศีล เมื่อเป็นศีลแล้วก็เกิดความสงบกายสงบวาจา อันนี้ก็เรื่องของสมาธินี่เราจะมาภาวนากันเนี่ย รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก นะสติวันวันหนึ่งเนี่ย ของเราไม่ค่อยได้อยู่ในปัจจุบัน นะเมื่อมีอารมณ์เข้ามา มีรูปเข้ามาตาเห็นรูปก็จะปรุงแต่งไว้แล้ว ปรุงแต่งไปในอนาคตอีกปรุงแต่งไปในอดีตอีก เมื่อตามาเห็นรูปเกิดทางใจก็มี หน้าที่ชอบใจไม่ชอบใจ ก็จะปรุงแต่งไป ทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสโผฏฐัพพะนั่นก็เหมือนกัน สติก็เลยไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน เมื่อสติไม่ได้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยความสงบไม่มี ก็เลยข้ามปัจจุบันไปเรื่อยมีความยินดียินร้ายไปเรื่อย มองไม่เห็นตรงกลางๆตรงนี้ เห็นแต่พื้นกับ ฝ้า ตรงกลางๆนี่ไม่เห็น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มาทำกุศลให้ถึงพร้อมก่อน ต้องมาฝึก ฝึกจิต นะฝึกจิตให้มีกุศล ให้มีความฉลาด ให้มาอยู่กับตัวเราเองบ้าง นะให้จิตมาอยู่กับตัวเราเองบ้าง จิตไม่ค่อยได้อยู่กับตัวเองเลย ไปทางไหนหมด เมื่อจิตมาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจ นะก็จะสงบเข้ามา ก็จะมีปัญญา เกิดขึ้นว่าปัญญา เกิดจากการภาวนา เพราะตัวปัญญาเนี่ย ในส่วนของโลกก็ต้องมีปัญญา นักการเรียนหนังสือ เราก็ใฝ่ปัญญา ทำอะไรก็ต้องมีปัญญา การทำการงานเขาก็ต้องรับบุคคลที่มีปัญญา โดยมีพื้นฐานที่มีศีลก่อน ปัญญาในฝ่ายโลกิยะถ้าไม่มีศีลนั่นก็เรียกว่า เป็นมิจฉาปัญญาไปเกิดความเดือดร้อนมาก ปัญญานี้ต้องเป็นสัมมาทิฏฐิด้วย นะสัมมาทิฏฐิ นั้นปัญญานี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ เพราะอานิสงส์ที่จะให้เกิดปัญญามีปัญญาดีนั้น ต้องฝึกสมาธิ คนที่มีสมาธิดีจะมีปัญญาความคิดที่ดี นั่นเป็นสัมมาสมาธิ นะคิดในสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่ดีตั้งมั่นในสิ่งที่ดีคิดแต่ในสิ่งที่ดีเกิดประโยชน์ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น นั่นว่าปัญญา การชำระจิตให้ขาวรอบเนี่ย เกิดในเรื่องของปัญญาที่จะเข้าใจอันเป็นปัญญาวิปัสสนา ภาวนาปัญญาปัญญา ได้เห็นแจ้ง เมื่อจิตนิ่งๆสงบมามาดูกาย ดูกายก็จะเข้าใจเห็นชัด นะกายนี้ สักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาจะเกิดความรู้ขึ้นมา นะถ้าสติไม่อยู่สมาธิไม่ตั้งมั่นมองไม่เห็นชัด เพราะว่า อุปทานมันเกิดขึ้นก่อน อวิชชาตัณหาอุปทานเกิดขึ้นก่อนก็ให้เกิดในชนิดเป็นตัวตนไปแล้ว นะตัวตนชอบยินดียินร้ายไปแล้ว เกิดความสุขความทุกข์ไป แต่ถ้าเกิดจิตนิ่งๆเนี่ย มีปัญญาก็จะเข้าใจ เห็นชัด ว่าตัวปัญญาตัวนี้เนี่ย นะ เป็นแสงสว่างที่จะให้ใจของเรานั้น เข้าใจในธรรมะเมื่อเห็นธรรมะ เกิดความสุขสงบในใจได้ ถ้าทำได้เต็มกำลังก็อยู่เหนือโลกเหนืออารมณ์ได้ว่างั้นเหนือโลก โลกก็คืออารมณ์ นะโลกก็คือเราไม่ใช่อยู่เหนือรูปโลกนี่ โลกก็คืออารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ยเป็นของอยู่ในโลก ถ้าเอาชนะได้ก็อยู่เหนือโลก เพราะว่าเหนืออารมณ์ เหนืออารมณ์ก็เรียกว่าเป็นโลกุตระนั่นเอง เมื่อเราจะให้ปัญญาเกิดเนี่ย เราก็ต้องมาฝึกสมาธิของเราให้อยู่ตั้งมั่นอยู่เสมอเลย อืมเพราะว่าปัญญาที่เกิดแล้วนี่ แสงสว่างอื่นใดจะสู้ปัญญานี้ไม่ได้นัตถิปัญญาสมาอาภา นะแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เราก็มีแสงสว่างจากเทียนจากพลังงานต่างๆมากมายจากพระอาทิตย์ก็เป็นพลังงานมาก ก็ส่องสว่างให้ตามนุษย์นี่เห็นได้ นะเห็นรูปได้ ถ้าไม่มีแสงสว่างนี่ ตาของเราดีๆอยู่นี่ก็มองไม่เห็นอะไรเห็นแต่ความมืดอ่ะ เราไม่มีแสงเลย เราอยู่ในที่มืดๆนะ นะเราก็ตาดีอยู่แต่มันไม่มีแสงมา รูปก็มีอยู่ มองไม่เห็น นะเพราะตาเปล่าๆสายตาจักษุที่ดีนี่ มีรูปอยู่แต่ว่าถ้าไม่มีแสงมาเป็น สิ่งที่จะช่วย นะสิ่งที่จะช่วย สะท้อนในวัตถุนั้นเข้ามาสู่จักษุประสาทแล้วก็ เราก็เห็นไม่ได้ เป็นขบวนการของการเห็นนี่ถึงต้องอาศัยมีรูป มีตาที่ดี มีแสงที่จะเป็นช่วยนำเอา ภาพนั้นเข้ามาด้วย จึงเกิดวิญญาณการเห็นขึ้น จักษุวิญญาณธาตุ แต่เมื่อเกิดความเห็นเนี่ย จิตก็จะไปยึดเอาแล้วว่าความรู้สึกที่เห็นนี่คือเรา มันจะเป็นกระบวนการของตัวตนขึ้นมา ตัวเราตัวเข้าขึ้นมาปัญญาก็เกิดไม่ทัน แต่เมื่อเราได้มาฝึก สมาธิ ปัญญาเกิด นะก็จะเข้าใจว่ามันไม่ใช่ตัวตน วิญญาณที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงกระบวนการ ของธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะปัญญาก็เกิด ก็ทำให้จิตไม่ทุกข์ แต่แสงสว่างของพระอาทิตย์นั้นน่ะ จะมาชำระกิเลสอะไรไม่ได้ละ ต้องใช้ปัญญา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ชำระจิตให้ขาวรอบด้วยปัญญา พระองค์ก็สอนแต่แรกเลยว่าให้ละบาปก่อน อะไรเป็นบาปพยายามละ นะเมื่อเราละบาปได้ ก็ละกิเลสได้ในส่วนสำคัญ แล้วก็มาฝึกในเรื่องของสมาธิ ให้ได้ เมื่อฝึกสมาธิให้ได้ก็เป็นสมาธิเพื่อความหลุดพ้นขึ้นมา สมาธิสติที่มีปัจจุบันนี้ พอเป็นอยู่ได้ในโลก นะมีสุขบ้างมีทุกข์บ้าง ไม่วิปลาสไป ถ้าสติสมาธิมันอ่อนเนี่ยมีแต่อารมณ์ อารมณ์กลัวมาแล้วคิดปรุงแต่งจะมีคนฆ่าคนทำลายล้างก็ จิต นะควบคุมไม่อยู่สติควบคุมไม่อยู่ก็เตลิดไปก็มีนี่ เตลิดไป นี่ก็ต้องพยายามฝึกฝนอบรมกัน นั่นก็เรียกว่าวันมาฆะก็ผ่านพ้นไปพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอน หัวใจของพระพุทธศาสนา ให้เรานำมาปฏิบัติขอให้เจริญก้าวหน้าทุกคนเจริญพร